โอ
แล้วให้เพิ่น้แล้วเบิดเลยซี้หั้นนะ
โอ้แบบตีรวมหมดเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า อ่า
ซาวสองล้านตกอยู่เท่าใดจักหมื่น
ตกอยู่
สามหกสิบแปดก็ตกอยู่สามหมื่น
สามหมื่น
ประมาณสามหมื่นห้าบ่
อ่าประมาณนี้แหละ
สามหมื่นห้าสามหมื่นหกเนาะ
อ่า โดยโดยประมาณนี้
เออๆก็พอโอเคอยู่ได้ล่ะอื
โดย
ม
แม่เพิ่นก็
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากอ่าพักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิไปเลาะเบิ่งทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนทักทายสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ปะลุงเบิดสุขุสุคนเนาะพอกันคือเก่าอืมมาเบิ่งก่อนทางสร้างก็มัดเหล็กเฮ้มัดได้ได้บัดนี้เนาะเริ่มมัดคานแล้วมัดเหล็กอืมมัดแล้วมัดแล้วเพิ่นสิเทคานมื้ออื่นบ่หรือเทมื้อนี้บ่
บ่ฮู้
อืมมัดไว้เนาะ
เฮ็ดลองเบิ่ง
อืมๆๆ
ยันว่าได้เทก็เท
อืมอืมๆเทก็เทไปเนาะโอ้ทางพ้นก็ได้อากะสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ปะลุงเบิดสุขุสุคนพอกันกับซองแม่บุญมาอีกแล้วอ่าบ่ได้พอกันหลายมื้อแล้วก็ซองแม่บุญมาเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาพอกันอีกอืมทางสร้างเพิ่นก็เจาะรูสิเทคานอยู่เอ้า
เอ้า
โดยสบายดีทางว่าแซีน
สบายด สาวบุญ
ใส่แว่นคือเจ้าใครดอกออกแดดก็ได้เนาะสิห่มอยู่
โอ้มันร้อนเด้
สิห่มเบิดมื้อแบบนี้
ไปแค่นี้นึงจะบ่ได้บ่เฮ็ดตาหิบปานใด
<laughs> เออ <laughs>
<laughs> มันแหลกดีๆแล้วก็สิว่านี่
แม่นๆๆอืม
เออใส่เข้าไปก็คือว่าแค่นี้เฮาย่างออกแดด
เออๆถือว่าไคแน่เนาะ
มันบ่เลื่อมปานใด
แม่นๆไวเนาะว่าแสนยอวานนี่
อ่า ยอวานนี้มื้อนี้เพิ่นอ่าสิเทคานเด้พี่น้องเอ้ย
อืมเพิ่นก่อขึ้นสองค้อน
แต่ว่าก็สิได้กลับปะก่อนแหละข้อยก็ได้เพิ่นสิแล้วแหละแต่ว่าสิกลับปะแหละ
เอากลับเฮ็ดหยังไวแท้
<laughs> กลับเบิดก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมะ
กลับเมือบ้านพู้
แม่น
แล้วสิมาใหม่อีกบ่โอ
แม่นมื้อมื้อ้มื้อจักพุ่นจักมื้อหนึ่งนะ
อ๋อแล้วมื้ออื่นบ่มา
แล้วก็เมื่ออ่าเวียกทางนั้นนำแหน่สินะ
อื
เฮือนเอื้อยหล้าแล้วสิมาซื้อเครื่องเฮือนเอื้อยห้ล้าก่อน
ม โอ สี สีฟ้างามเดะข้อยก็เห็นอยู่ข้อยว่าเออ
<laughs> เออ
ไวเนาะทางเรือนศาลาก็ได้
แม่น ก็ยังมีแต่ซื้อไม้เซ็นผากับอันไม้เซลล่าลำหนึ่ง
อื
แล้วก็พวกบานพวกหยังนั่นแหละไปให้มันแล้วบัดนี้นะ
ม อ๋อ
แต่ว่าชุดนี้ก็เป็นชุดที่แบบว่าสุดท้ายนะว่าแล้วก็
อือๆๆ
อีกงวดนี้ถือว่าสำเร็จบัดนี้
อืมอือๆ
เราแต่มือขึ้นพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ก็เลยสิมื้อนี้สิกลับก่อน
นี่แหละเพราะว่าทางนี้เราก็มันก็บ่ได้มีหยังแล้วนะมีแต่ว่าเพิ่นเพิ่นก่อแล้วก็เพิ่นเทคานเนาะ
อ๋อ โอ
แล้วก็เราก็ถ้าเอาดินเข้ามาใส่บัดนี้ก็เบิดเท่านั้นแหละก็บ่ได้มีหยังคือมีแต่เราสิเคลียร์เรื่องอันนั้นแหละ
้ ขึ้นโครง
ขึ้นโครงหลังคุ้มหลังคาบัดนี้นะ
อ๋อ จักแมตรเฮือนเพิ่นนี่บ่แซน
อ่าความกว้างนี่ห้า ห้าคูณเจ็ด
โอ้พอดีอยู่สองพ่อลูกเรา
อ่า โดย
อือๆๆ
อ่าถ้าติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจั่งใดบัดแล้วเนาะ
เออ เออจักสิออกแบบใดเคยเห็นเจ้าเอาขึ้นแบบนั่นบ่
แม่นๆว่าสิเอาไว้นั่นแหละ
โอ้ เออๆเท่าใดจ้างสร้างเพิ่นนี่อันตั้งเสาเทคาน
เอ่อ จ้างสร้างเพิ่นนี่บ่
โดย
อ่าซาวซาวสองล้าน
รวมแล้วเบิดเลยบ่
โดย
โอ
แล้วให้เพิ่นเอาแล้วเบิดเลยซี้หั้นนะ
้ โอ้แบบตีรวมหมดเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า อ่า
ยี่สิบสองล้านตกอยู่เท่าใดจักหมื่น
ตกอยู่
สามหกสิบแปดก็ตกอยู่สามหมื่น
สามหมื่น
ประมาณสามหมื่นห้าบ่
อ่าๆประมาณนี้แหละ
สามหมื่นห้าสามหมื่นหกเนาะ
อ่า โดยโดยประมาณนี้
เออๆก็พอโอเคอยู่เดะล่ะอื
โดย
ม
แล้วเพิ่นก็ต่างช่วยซี้หั้นนะคันคือว่าเราเรานั่นดีก็บ่ได้ดอกเพิ่นก็ช่วยเราเด้
แม่นแหล้วเพราะว่าขึ้นโครงมัน
ช่วยกันว่าซั้นนะ
แล่หนักเนาะขึ้นโครง
อืม แต่ว่าไม้แล้วจักสิหาไม้ไสจั่งวะ
โอ้เพิ่นสิเอาไม้บ่
อ่าเป็นโครงไม้
เออนำทางออกบ่มีบ่
ก็ยากอยู่เดะสะบุญ
แม่นบ่
มันบ่คือ
แถวดงเห็นน่ะหลายอยู่เนาะ
อัน แม่น มันแบบว่าไม้เขตนี้น่ะจั่งว่าข้อยก็สิสิพยายามเลาะเบิ่งก่อนหั้นนะสิเลาะเบิ่งก่อนแล้วเราก็ถามคุ้มราคาเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจั่งใดหั้นนะ
เออ อือๆๆๆ อือๆ
แต่ว่าอยากอยากได้ไม้อยู่ในร้านมาโลดซี้หั้นนะสมมุติว่าเราเลื่อยไม้นี่สมมุติว่าเราเลื่อยไม้เราเลื่อยไม้ปึ๊บเนาะเราเอามาเราเอามาปุ๊บเราว่าจะขึ้นโครงมันมันมันบ่ทันได้แห้งมันบ่ทันได้เบิดน้ำอิหยังมันหยังน่ะ
มันเป็นไม้ดิบเอายามมาเจ้าฮ้อนแดด
เออ เห็นว่าเราใส่แว่นเลยก็ติ
<laughs> เห็นว่าใส่แว่นก็ได้
เนาะเห็นว่าเราใส่แว่นถือหมวกอะ
เออ <laughs> โอ้คันไม้ดิบเอาขึ้นไปมันเหี่ยวแล้วมันก็สิเฮ็ดอันบิดเบือนไปแหล้วเนาะ
เออ ก็หนึ่งมาก็ย้านย้านมอดนั่นแหละ
แม่น
มอดตัวที่ตัวที่ทำลายมันน่ะนะ
อือๆ แม่น
ย้านก็เลยแบบว่าคันคือว่าเราสั่งให้เพิ่นเลื่อยก็ได้อยู่
อืมบ่ได้ได้อยู่แต่มันเป็นไม้ไม้ดิบ
แต่ว่ามัน อืมเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาไม้หยังมาให้เราซี้หั้นนะ
อื ม
ถ้าเราซื้อในร้านแล้วเราบ่ได้เห็นเด้ว่ามันบ่ได้เป็นหยังมันแห้งเบิดแล้วเด้
เพิ่นเอาไม้ร้อยให้เราโลดได้เนาะ
มันก็โอเคเนาะอ่าหั้นนะมันก็
อือๆอา
ถ้าว่าเราเอาไม้อันทั่วไปย้านมันมอดกิน
อืม <laughs>
<laughs> เออถ้ามันบ่มีนี่ก็จำเป็นแหละหาเราก็เอาไว้จักวัน
อาๆดีใจนำ แม่น
อาทิตย์หนึ่งก่อนให้มันแห้งมันหยังตากแดดไว้ก่อนเนาะ
เฮ็ดทางลุ่มท้าเนาะ
เออให้มันลุ่มท้า
อาๆ
คือมันบ่มีดีนะคันมัน
ก่อท้าคันมันบ่มี
มันหาได้แล้วก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม โอ้ถือว่าตีรวมหมดเลยติบ่แซนอาดีใจนำเลาเนาะ
แม่นแม่น เออ
อาๆเพิ่นเฮ็ดแล้วเบิดเลยนะนี่แม่นบ่
ก็ ก็ว่าซั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ไปเรื่อยๆเนาะ
อื ม เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยๆตามงบประมาณเนาะ <laughs> เออถ้าว่าทาง
<laughs> เออ
เอฟ ซี ท่านใดเพิ่นอยากอยากช่วยผู้เล็กผู้น้อยก็ก็ได้เนาะผู้หนึ่งช่วยอย่างหนึ่งผู้หนึ่งช่วยอย่างหนึ่งก็มันก็เบาเบาทางอันผู้เพิ่นช่วยเข้ามาอีกซี้หั้นนะ
อืม อืมถ้าผู้ใดมี
อ่า
ใจเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอืม
แม่นมันก็แบ่งเบากันผู้เล็กผู้น้อยมันก็บ่หนักผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะ
ช่วย ช่วยกันแฮ่งดีเนาะ
อ่าช่วยกันแฮ่งดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ
ไวอยู่เดะ
แม่นแม่น
มีแต่ว่ามีเฮาเฮามีเครื่องไม้เพิ่นเฮ็ดตอนนั้น ถ้ามีเครื่องมันก็ไว
คันเรามีเครื่องให้เพิ่นครบแล้วแฮ่งไวเนาะ
เออ แม่นแต่ว่าบ่มีเครื่องไม้เพิ่นมันก็สิช้าอยู่นิดนึง
มันอยู่ที่เครื่องหั้นแหละคือว่าเนี่ย
โดย คือเมื่อกี้นี่ก็ว่าใช้กันแล่นออกไปซื้ออัน
ซื้อเหล็กบ่
อ่าซื้อเหล็กแม่นเหล็กบ่พอเลยอันนี้เหล็กเหลือให้ห้องน้ำอันนี้น่ะ
อื มอือๆก็เลยไปซื้อเพิ่มอีก
อ่าเหล็กเหลือให้ห้องน้ำแล้วก็เลยเอามาให้ใส่อันนั้นบ่พอบัดนี้เพราะว่าเพื่อเราสิเทคานเทิงเฮ็ดหยังนี่อีกเด้
อ๋อๆๆๆ
อ่าก็เลยได้ซื้อมาเพิ่มอีกอันนี้นะ
อืม
อืม
แม่นๆๆ
มาเพิ่มอีก
เพราะว่าเราก่อขึ้นก็ต้องได้เทได้เฮ็ดเนาะ
แม่น
อา
ผู้ใดวงกอบวงกบไปพุ่นแหล้วบาดนี้หลายอย่างอยู่เด้เพื่อสิเป็นเฮือน
แม่น โอ้
สังกะสอกสังกะสีบาดนี้โอ้
บ่แม่น แม่น บ่ได้พอด้ามได้เฮ็ดส่ำนี้ก็เบิด
เออ เออ
ส่ำนี้เฮ็ดใหญ่กว่านี้ก็เบิดหลายกว่านี้
แม่น
อืมกัน
ตามที่ว่าเราเฮ็ดคือเรือนคือเรือนนั่นว่ายิ่งยิ่งเฮ็ดแบบนั้นก็ยิ่งก็เปลืองไปอีกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะตาม
เฮ็ดเฮ็ดคือเรือนศาลาหั้นบ่
เรือนอันคือเรือนแม่อุตสา
อืม
คือแม่อุตสานี่ก็หนักอยู่เดะ
แม่นเป็นแล้วก็หนักคือกัน
เออหนักอยู่ตัวนั้นก็
แม่นๆหนักเฮ็ดแบบใดแม่น
หลายอยู่แต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีพี่น้องเอ้ยเนาะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ลุล่วงไปแล้วอ่าดีใจนำเนาะบ่อนแต่ละเฮ็ดก็ได้เฮ็ดแต่ละบ่อนก็ได้มาพี่ก็บ่ดนดอกถ้าครบคือเจ้าเว้าหั้นแหละ
โดย โดย เออ เออแต่ก็มันก็ไวเนาะ
ข้อยก็อยากมาเห็นข้อยก็เห็นแต่ซุมเจ้ายกเสาแซวแซวเมื่อวานนี่
<laughs> เห็นว่ามื้อนั้นว่าย้ายเรือนเพิ่นมาน่ะ
โอ้ เห็น
เออเห็นสิเอารถไถย้ายมามื้อนั้นบ่โธ่ว่ะ
เออ เออ ข้อยว่า
ตอนแรกน่ะคิดว่าเพิ่นสิเอาไปไหนเด้ว่ะ
เออ
บ่ได้รถพากันตอกไม้ตอกหยังใส่รถเอารถไถยู้ไปโลดเนาะ
<laughs>
ง่ายๆเพิ่นน่ะไปน่ะตอนแรกขึ้นอุกอยู่แล้ว
มัน เฮ็ดแนวใดบัดนี้
ขนาดนุ่นนอนคิดได้กลางคืนน่ะ
โอ
เออเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเด้มื้อนี้นะ
้ เออๆๆ
เออย้านมันหักมันเพอีกอะนะย้านเราย้ายไปอะนะ
อืมๆ
ย้านตัวนั้นแหละข้อยน่ะ
อ๋อ
สุดท้ายแล้วก็สภาพเก่าบ่ได้มีหยังเปลี่ยนแปลง
ยังคือเก่าว่าติ
กลับคืนมาคือเก่า
เอาๆดีใจนำเนาะอ่า
โดย
คันว่าแสนได้เข้าใส่บ่ตกใจก็ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยหว่าเจ้าก็ได้เนาะคือกันนั่นแหละ
เอาตามที่ติดตามมานี่เนาะทางผู้ใหญ่เจ้าก็โอ้สุดยอดเลยบ่แสนเอ้ย
เออถ้า ถ้า เออถ้าบ่มีผู้ใหญ่อ่านั่นน้อยก็ห่วยก็ไปบ่เป็นคือกันแล้วเนาะ
แม่นนั่นล่ะอันนี้แหละจังว่าฉันเพิ่นสิเอิ้นผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
เออ
เออก็ดีใจที่ว่าเพิ่น
คือเราว่าคือคือเพิ่นเว้าแหล้วอันอ่าอิหยังใส่บุญทุนชาวบ้านบ่เพิ่นว่านะ
อืม
อันนี้เราก็ทุนผู้ใหญ่เนาะ
แม่นเราก็
อ่าถ้ามีผู้ใหญ่สนับสนุน support เราก็เฮ็ดได้ไปได้หั้นนะ
แม่นถ้า
เรื่องเต้นแล่นนี่เราก็ถือว่าเต็มที่หั้นนะ
แม่นเพราะว่าเราก็บ่มีผู้ใหญ่เราก็ไปบ่เป็นคือกัน
แม่นแม่น
เออเราเราเป็นตัวแทนให้เพิ่นบัดเงินเพิ่นแม่นเงินเพิ่น
เออ แม่นเราเป็นตัวแทนให้เพิ่นเราเป็นผู้เต้นแล่นให้เพิ่นซี้นะ
แม่นเป็นตัวแทนให้
อ่า
ถ้าบ่อยากเอิ้นสายบุญก็เป็นตัวแทนให้ผู้ใจดีใจบุญเพิ่น
แม่น
เออ <laughs> โดยกินข้าวแล้วบ่
เอาว่าก็ติดตามเบิ่งนี่แหละเจ้าบุญเอ้ย
โดยโดยเอาเอา
โดยโดยโดย
ไปซะเดี๋ยวข้อยสิไปเลาะเบิ่งเด้อว่าแสนเด้อ
เออโอ้สร้างเพิ่นก็บ่ได้อยู่เช้าขนาดฮ้อนมาฮ้อนกะ
เออผู้ <laughs> ดีแต่ยังมีอันหม่องซ่อนอยู่
เออ โอ้ยพากัน
เออ
กับต้นไม้นั่นแน่กับตารางนี่แหละ
โดย
ตู้จ่วยยังเอาเลยได้อยู่เออลองเลยบ่
<laughs> โดยโดยโอเคสาวแซนโดยขอบใจหลายๆเบิ่งไปเลาะเบิ่งกัน
โดยโดยโดยสบุญ อืมเนาะ โดยโดย
โอ้คักเนาะคักอยู่พอดีแล้วนี่
เป็นได้เนาะ
เออพอดีคักพอดีคัก ว้าเพิ่นกำลังขี้เทพี่น้อง คักแล้วเนาะอืม อืม มาเฮือนประตูโจยบ่นี่เฮือนเราจน ตั้งขึ้นสองพ่อลูกคักแล้วนี่ผู้เฮ็ดเฮือนครัวเราตัวพุ่น ถือว่าคัก คัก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 แล้ว อืม คักแน่แล้วพี่น้องเอ้ยตามที่คุยกับทางบ่แสนแล้วเนาะ นี่คักแน่ดีเอลอ จบงาม อืม เพิ่นสิเทคานมื้อแลงว่าซั่น
เอ้าเคยเอามา
บ่หันอยู่กำบ่ได้แล้วบ่หันอยู่
จำได้ได้บ่มาที่ตู้
โตเออเรื่องตาบอดว่าแล้วแล้วพอยังถามว่าบ่แซนไม่ใช่ชาวชาวบุญหรือว่าชาวบุญมาใช่ป่ะผู้ว่ามาให้เท่าให้พอหันเป็นเพิ่นมาว่าบันผู้น้องแล้วว่าเออว่า อยู่ดีแห้งเด้อว่า
เจ้า ทางผู้ตู้แล้วเจ้าก็เคยเฮ็ดอยู่บ่ผู้ตู้อันนี้
พออยู่
เคยเฮ็ดบ่
เออว่าเออก็เฮ็ดอยู่นำเขาบ่หันเฮ็ดอยู่
เออเคยอยู่ติ
โดยเฮ็ดอยู่
อ่า อืมเด้นั่งมัดเล็กผู้มัดก็ได้เนาะ เบิ่งเพิ่นมัดน่ะคือคืออ่อนได้เนาะ
เออ อืมเขาเคยเฮ็ดแหละอ่อน ไปแล้ว
เพิ่นมัดก็คืออ่อน
ไข่ไก่
มันยังพากันหุ่มเบิ่งยังนะ
เบิ่งไข่ไข่นั่น
ไก่ไผ
ตักตักแล้วเขาไปชิมฉันหัน เขาว่าบุพานเพิ่นเว้าว่าเขาว่าพี่ปอบใส่หุ่นเขาว่า
ฮะ
เออเขามาให้เตะต้องปะหัน
โอ้เป็นไข่ไข่จักหน่วยอยู่หั่น
เออเป็นไข่ไข่ ไข่เป็ดพอเบิ่งฮะ
โอ
เขามาเตะ
้
ไม่จับ
ต้องมาให้แต่คันหาว่าหาสิย่อสิย่อชิมพุ่น
โอ
หาส่งคืนหาผู้เจ้ามัน
้ โอ้เขามาปะไว้หั่น
เออ เออเขามาไปมาไป
มาปะแต่ดนแล้ว
เขาจะพอหากันที่นี่พอกัน
อ๋อบ่แม่นเป็ดคนมาไข่อยู่หั่นบ่
บ่ บ่
เฮ้ยจัก
บ่ขายแม่น
บ่ได้มีหังบ่
บ่
โอ้กองไว้โลด
มาเดียวนี่ก็เดียว
โอ้ช่างว่าแท้
เขามาเตะต้องแล้วเขาไปไหวไปนึง
โอ้เฮาไปเห็นแล้วก็บ่แตะต้องติ
แล้วอืม
แม่น
บุหานเพิ่นบอกนั้น
อืม คันแตะต้องแล้วมันมันนั่นแล้วบ่
ยันมันเข้าใส่ต้นโต
เขาว่าให้กินให้ยังคันกินแล้วเป็นทองให้ญ่ทองยัง
โอ โอ
เป็นซั่นอัน้เขาว่าบุหานเขาว่าเขาว่าพี่ปอบใส่หุ่น
โอ
เออใครไปกิน้แน่เฮาเลือกชื่อว่าเฮามีมีแลในหนึ่งแล้วก็คือพอทุกอย่างเนาะมีแลช่วยให้สักหนึ่งแล้วให้พอกินแผนฮะให้พอตาย
โอ
ไม่ใช่ได้แผนฮะนะ
้
พอพอก็อยู่ที่
บ่กล้ากินแล้วมันอยู่ลุ่มพู้นเนาะไผสิไปกล้ากิน
ใจ เออ
เออมาทิ่มไว้หนทางพู้น
บ่ พอหิวพอบ่กินแล้วแหละ
<laughs> บ่มีก็บ่กินแล้วเนาะ
เนี่ย โดย
จ้ำเกลือดีกว่าได้เนาะ
เออจำเกลือดีกว่า
โอ้อ้อๆๆ สร้างว่าเนาะมากองไว้ว่าติ
เออผู้บุหานเพิ่นเว้า
อ๋อ
ผู้พ่อก็บ่เคยเห็นดอกบุหานเพิ่นเว้าไว้แบบนั้นแหละแต่หาใจต้องเด้อว่าเห็นใส่ใส่ก็มากิน
อือๆๆๆ อืม ยังไปซื้อน้ำบ่บัดนี้
เออ หาก็ไว้ <laughs> บ่ลืม
โอ้สบายดีเด้อคุณเพยเด้อ
อืม
โดย <laughs> โดย
<coughs>
สาวบุญบ้านเฮา
โดย เฮ้ย
เออมาน่ะอยู่พุ่นน่ะ
ฮะ มาแต่เช้าพู้นแหล้วข้อยก็ได้เออยังเจ้าสิไปซื้อน้ำ
เออ
อ่าว่าไปซื้อน้ำเพิ่นแต่ว่าบ่แสนเพิ่นพาไปแล้ว
โอ้อ้อๆ
ที่ว่าสิ
อืม
พูดมาก็แล่นนำแซวๆโอ้
โอ้ โอ้
โธ่ หม้องนั่นแหละ
มาก็
โอ้ลม
โดยๆ
<coughs> เออที่ต้องแม่ซื้อหมดว่า
<laughs> เอ
ซื้อว่าของพ่อตู้ว่าบ่ว่า
อ อืม
อันนี้มันกินพอ
มามาเขาที่มันแล่นมาบ่
เออนี่มาเฮือนกินแล้ว
เออมันได้กินกระดูกกระเดี่ยวเด้
อืม โดยพ่อก็ให้มันกินข้าวน้ำซ้ำปลา
อืม
สงสารมันคิดว่าอนาคตพอว่าหันก็คือมานี่แหละว่า
โอ้
ให้มันกิน
คิดแต่ตอนเจ้าตะกี้
โดยโดย
<laughs>
คิดศาสตร์แบบนั้นแล้วว่าอืม
โอ้ <laughs> เราคิดแต่ว่าแต่ก่อนเรา
เออ โดย
เปรียบตัวเองแบบนั้นบ่เจ้าก็ได้
โดยเออพอให้กินโอ้สิแล้วพอว่าหันว่า อืมเขาบ่เป็นปากบ่เป็นว่าวก็ให้เขากิน
อืม อืมเขาเว้าบ่เป็นติ
เออ โดยโดย
โอ้กว่า
นั่นแหละ
เออๆเราก็สร้างเว้าสร้างว่าเนาะ อืม เห็นหมานอนอยู่หัวย้านเจ้าของคือแต่กี้เราว่า
โดย
เออ <sighs>
เพราะงั้นพ่อบ่ให้ไปผุนไปพี่เออพอแห้งจะได้กินข้าวกะเออ
อืม <laughs> เออ
<coughs> ตามว่าคนทุกๆเพิ่น
แม่น
สงสารพ่อก็
แหล้วผู้ตั้งขึ้นต้องย่องน่ะบ่โดนดอกนี่
จัดการโดย โดย
อ่าเบิดเดือนสี่นี่ก็บ่
เออ
เดือนสี่เดือนห้าออกมา
แล้วก็ยาปีหน้าก็ยาลูกเอ้ย
มีหม้องอยู่แล้วเด้ติ
อ่าเฮือนเออเฮือนก็อยู่แหละเออได้ละ
อืม
อ่านแล้วก็ยา
แล้วยามใดก็แล้วเนาะ
อืม โดย
อือๆ
ยาไปไปไปเห็นแล้ว
อันนี้ก็มาเฝ้าพ่ออยู่นี่เบิดมื้อแล้วนี่ก็เนาะ
โดยโดยโอ้ยสุดแล้วลูก
เมื่อเมื่อนำติ
เฮ้ยสุดแล้วลูกเอ้ย
<laughs> อืม
นี่เพื่อนแกเห็นบ่มานำพอพอไปให้ไปนำ
เออ
อันนี้พอก็เห็นพวกลูกพวกเรามานี่ก็พอดีดีใจมาเห็น
บ่มีผู้อยู่นำเด้เนาะ
อืมโดย
อืม
<coughs>
อ่าเสียงจักเสียงอันนั้นเราคือค่อยแท้เนาะ
เขาอันนี้เขาปีใหม่เลย
เออปกติคือว่าดังแรง อืม โอ้ คือว่า แต่เก่าคือว่าดังแรงเนาะว่ามันเพย
เพิ่นว่า อ่าบ่บ่บ่ใส่แห้งเลยย่ามันกระแทกแห้งโพด
เอ อย่านมันกระแทกแรงย่านมัน
แม่น
ย้านของเราเสียติ
อืม
เออเราอันนั้นของเรา โอ้
มันของเขาเองสมัยที่เพื่อนเพื่อนนะแจ๊
แดดแห้งเนาะประตูเนาะ
โดยสมัยที่เพื่อนเพื่อนแล้วล่ะ
อืม
อืม
โอ้
ครับพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ก็จะได้ขอตัวจบคลิปแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปต่อไป
อืม โอ้เราคอย
ว่า
จี้ใส่แล้วสิสวรรค์อืม นี่ผู้เพิ่นสิใส่ก็ใส่ อืม เฮือนกะเฮือนแคมทางเนาะ พอดีเหมาะเจาะเลยพี่น้องเอ้ยอ่าดีใจนำ ทางประตูก็ได้เดี๋ยวสบุญสิขอตัวจบคลิปก่อน อ่าพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ เอาไปแล้วพี่น้องสำบายดี